ก่อนจะคุยเกี่ยวกับ episode ที่ 4 นี้ครับขอพูดอะไรสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่สนุกที่สุดของผมไม่ใช่ The Last of Us ตอนที่ 3 หนังของ Spielberg อย่าง Fabelmans หรือว่าจะเป็น Knock at the Cabin ของ M. Night Shyamalan อะไรทั้งนั้นนะครับแต่เป็นการนั่งดูคนตีกันเรื่อง The Last of Us ตอนที่ 3 นี่แหละครับมันเดือดจริงๆเลยนะครับทั้งฝั่งที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบเรียกว่าซัดกันนัวเนียถ้าเกิดว่าใครดูคุยกันหลังดูของผมคลิปที่แล้วเนี่ยก็คงจะรู้ว่าผมอยู่ฝั่งไหนอย่าเรียกว่าชอบครับเรียกว่ารักเลยก็ได้แต่คืออย่างนี้ครับถึงแม้ว่าตัวผมจะชอบแค่ไหนแต่ว่าก็พอจะเข้าใจมุมมองของคนที่ไม่ชอบเหมือนกันนะครับถ้าไม่ชอบเรื่องเพศอันนี้เนี่ยผมขอข้ามไปเพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่สำหรับฝั่งที่ไม่ชอบเพราะว่ามันไม่เหมือนกับในเกมหรือว่าไม่ชอบเพราะว่ามันไม่บู๊แหลกอยากดูฉากบู๊อันนี้ผมเข้าใจเลยแบบ 100% ครับเพราะว่าเนื้อเรื่องช่วงนี้เนี่ยเกมมันโคตรมันเลยนะครับบู๊ระห่ำแบบสุดๆถ้าจะมีใครอยากเห็นมันบนซีรีส์ก็ไม่แปลกเลยนะครับเนี่ยจะมีคนกลุ่มที่เปิดดู The Last of Us เพราะคิดว่าจะได้ดูการต่อสู้กับซอมบี้แบบเนื้อๆเน้นๆก็ไม่แปลกครับที่พวกเขาจะไม่ชอบอารมณ์โรแมนติกที่เกิดขึ้นในตอนที่ 3 แต่ละฝั่งเนี่ยก็มีเหตุผลที่พอฟังขึ้นอยู่ครับดังนั้นถ้าจะทะเลาะกันเนี่ยผมก็ไม่ห้ามเพราะว่าผมชอบนั่งดูอยู่แล้วแล้วที่พูดมายาวๆเนี่ยพูดมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาว่ากันถึงตอนที่ 4 กันดีกว่าเป็นตอนที่ทุกอย่างเนี่ยเข้มข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับแถมมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจมากขึ้นต่างหากถ้าเกิดว่าสายตาดีก็จะจับสังเกตได้หลายจุดเลยครับแต่หมีเนี่ยมีตัวช่วยดีๆครับขอป้ายยาแว่นใหม่ของแอดเปมครับแค่ชื่อก็เท่แล้ว Spitfire รุ่นท็อปที่สุดของ Ophtus ครับบอกตรงๆว่าแอดเปมเนี่ยเป็นคนที่พิถีพิถันในการเลือกแว่นมากๆเพราะว่าเป็นคนที่อยู่หน้าคอมนานครับแล้วก็ใส่หูฟังแบบ full size แถมยังเป็นคนที่แพ้เหงื่อด้วยปัญหาเยอะจริงๆเหมือนกันนะครับแต่ก็นั่นแหละครับถึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเลือก Spitfire จาก Ophtus ตัวนี้มันเป็นแว่นสแตนเลสอย่างดีขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี laser cut ครับแบบเดียวกับที่ใช้ทำเครื่องมือแพทย์แถมน้ำหนักแค่ 11 กรัมเท่านั้นครับจากที่ลองใส่กับหูฟังเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่รู้สึกเลยครับว่าใส่แว่นอยู่เรื่องความทนทานก็ถามมาแล้วครับตัวแว่นนั้นมีกลไกพิเศษที่ข้อต่อลดปัญหาน็อตหลวมหรือว่าสึกหรอเวลาใช้เป็นนานๆพับเข้าพับออกไม่ต้องห่วงครับและที่แน่นอนก็คือยังป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอได้ดีเหมือนเดิมใส่กับไม่ใส่เนี่ยต่างกันมากจริงๆสายตาเนี่ยล้าแตกต่างกันมากๆโดยรวมแล้วทั้งรูปลักษณ์และก็ฟังก์ชันผมว่าก็เหมาะสมครับกับการเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของทาง Ophtus ให้ feel แตกต่างจากของเดิมรุ่นคลาสสิกที่ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันครับและที่สำคัญก็คือตัวแว่นนั้นยังสั่งตัดให้เป็นแว่นสายตาได้เหมือนกันสามารถแจ้งระดับของตัวเองได้เลยซึ่งของแอดเปมเนี่ยก็เยอะพอสมควรข้างละ600ครับยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจครับสามารถติดต่อจองคิวหรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ Fanpage ของ Ophtus ได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างครับสามารถใช้โค้ดmheemovie ลดไปเลย100 บาทครับแหม่ป้ายยาขนาดนี้แล้วก็ต้องตามไปซื้อแล้วนะครับแต่ใช้ดีจริงๆครับถึงมาป้ายไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Ophtus ครับ จะนับว่าตอนที่ 4 นั้นเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางที่แท้จริงของโจและเอลลี่ก็ไม่ผิดครับ พวกเขาเนี่ยจากบอสตันมาไกลพอสมควรแล้ว แต่กลับมาติดแหงกบนทางหลวงที่เส้นทางถูกปิดครับ ทั้งคู่เลยต้องวนกลับมาเข้าเมืองแคนซัสซิตี้ ตรงนี้นี่แหละครับที่น่าตื่นเต้น ไม่มีฉากหลังไหนในโลกซอมบี้จะน่าตื่นเต้นไปมากกว่าฉากในเมืองใหญ่ๆอีกแล้วครับ เมืองใหญ่ก็แปลว่าคนเยอะ คนเยอะก็หมายถึงอันตรายครับ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้หรือผู้รอดชีวิตก็ตาม เป็นที่ที่นักเดินทางอย่างโจและเอลลี่นั้นต้องระวังเป็นพิเศษ ทีนี้เนี่ยเรามามองในมุมมองของตัวละครกันครับ พี่หนวดของเราเนี่ยดูกังวลเป็นพิเศษ เอาจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่านอนน้อย คิดเรื่องเทส หรือว่าอะไรอื่นๆประกอบกันก็ได้ครับ และตัวโจเองนั้นก็น่าจะรู้ดีว่าแคนซัสซิตี้นี้มีบางอย่างที่ผิดปกติ มันเงียบเกินไปสำหรับเมืองใหญ่ แม้จะวัดจากโลกที่ล่มสลายแล้วก็ตามครับ การที่ไม่เห็นผู้ติดเชื้ออยู่เลย ก็เดาได้ว่ามีคนมากำจัดมัน ในเมืองใหญ่แบบนี้คงไม่ได้มีแค่คนเดียวแน่นอน สิ่งที่โจกังวลก็คือพวกนักล่าครับ ที่คอยดักปล้นเหล่านักเดินทางนี่แหละ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นหลบมุมมีกองศพคนถูกเผาไฟจนไหม้เกรียมอยู่ครับ อาจจะดูเก่าแต่ชิ้นส่วนเนี่ยก็ยังสมบูรณ์ ไม่เก่าเท่าหลุมที่โจเคยชี้ให้แอลลี่ดูครับ เราอาจจะอนุมานได้ครับว่ามีการเผาร่างของมนุษย์ในเขตเมืองไม่นานมานี้ สุดท้ายแล้วการที่เจอเขตกักกันในสภาพถูกปล่อยทิ้งร้าง ยิ่งเป็นการยืนยันครับว่าลางสังหรณ์ของเขานั้นถูกต้อง ดูแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ลองเทียบกับ QC ในบอสตันครับ ที่ปกติแล้วเนี่ยเขตกักกันจะถูกเฝ้าด้วยทหารของเฟรดาตลอดเวลา ประตูก็ปิดสนิท ต่างจากของแคนซัสซิตี้ครับที่ทั้งไร้การเฝ้ายามแล้วก็ประตูเปิดโล่ง แปลสั้นๆง่ายๆว่าเขตกักกันนี้มันล่มสลายไปแล้วนั่นเองครับ และที่นี่เนี่ยก็ล่มสลายไม่ใช่เพราะว่าเกิดจากการติดเชื้อข้างใน แต่ว่าเป็นการเกิดการกบฏครับ มันเกิดโดยกลุ่มผู้ปฏิวัติที่นำโดยแคทเธอรีนครับ หญิงใจโหดคนนี้นี่แหละ และอีกคนหนึ่งก็คือทหารเฒ่าคู่ใจที่นึกว่าหลุดออกมาจากเกม Call of Duty ครับอย่างเพอร์รี่ เก็บความรู้นิดนึงแล้วกันนะครับ คนแสดงบทนี้เนี่ยคือเจฟฟรีย์ไพรส์ครับ เป็นคนที่ให้เสียงทอมมี่มิลเลอร์ครับ น้องชายของโจคนที่เรากำลังตามหานั่นแหละครับ แต่ว่าเขาให้เสียงในเกมนะครับ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วนะครับสองตัวละครนี้เนี่ยคือตัวละครใหม่ที่ไม่มีในฉบับเกมครับ เป็นสัญญาณว่าเราน่าจะได้เห็นเนื้อหาใหม่ๆ แล้วก็ดูจากสถานการณ์แล้ว นี่ไม่ใช่เนื้อหาแบบตอน 2 ตอนด้วยนะครับ น่าจะลากยาวเลยแหละ เพราะแต่ละฝั่งต่างตกอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน ขอเริ่มที่ฝั่งคณะปฏิวัติของแคทเธอรีนกันก่อนครับ ตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังตามหาชายที่ชื่อว่าเฮนรี่ ผู้ที่เธอเชื่อว่าลงมือทรมานพี่ชายของเธอจนตายครับ เรื่องจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่านี่คือสิ่งที่เธอนั้นเชื่อครับ และในขณะที่เธอกำลังตามหาล่าล้างแค้นอยู่เนี่ย ก็เป็นจังหวะคราวซวยของคู่หูโจและเอลลี่ครับ ที่เข้ามาในเมืองนี้พอดี แถมยังปะทะเข้ากับพวกของนักปฏิวัติ แถมยังฆ่าไปตั้ง3ศพ ใครจะผิดใครจะถูกคงไม่ต้องสนใจกันแล้วครับ รู้แค่ว่าเองทำพวกข้าเองก็ต้องตายประมาณนั้นแล้วกันครับ แถมแคทเธอรีนในตอนนี้เนี่ยก็ยังคิดว่าโจนั้นเกี่ยวข้องกับเฮนรี่ที่เธอกำลังตามหาอีก ฝั่งคู่หูนักเดินทางของเราเนี่ยก็ติดแงกในแคนซัสซิตี้ไปไหนไม่ได้เนื่องจากรถพังด้วยแหละครับเรื่องมันก็ชุลมุนวุ่นวายไปกันใหญ่ไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอนครับ EP ที่ 4 นี้เนี่ยเป็นตอนที่ใช้ setting สถานการณ์นำไปสู่อีเวนต์ใหญ่อย่างแท้จริงให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวละครพอสมควรเราได้รู้จักโจแล้วก็เอลลี่มากขึ้นจุดอ่อนที่หูข้างขวาของพี่หนวดเราแล้วก็เรื่องราวของเด็กจอมแสบกันว่าเธอเนี่ยเคยผ่านเรื่องอะไรมาก่อนกันแน่เธอถึงบอกว่าการยิงคนเพื่อช่วยเหลือโจในฉากนี้ไม่ใช่การทำร้ายคนครั้งแรกของเธอครับแต่ก็มีคำถามเหมือนกันครับอีกฉากที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดก็คือฉากนี้ครับที่คู่แคทลีนและเพอร์รี่นั้นไล่ตามไปถึงจุดซ่อนตัวของเฮนรี่ฉากนี้เนี่ยให้เบาะแสกับเรา2อย่างอย่างแรกคือเฮนรี่นั้นไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวครับแต่ยังมีคนชื่อแซมอยู่ด้วยซึ่งก็น่าจะเป็นเด็กดูจากรูปวาดที่ถูกทิ้งเอาไว้ที่เป็นฮีโร่นั่นแหละครับอีกเบาะแสหนึ่งก็คือฉากในห้องใต้ดินที่แคทเธอรีนนั้นเปิดประตูเข้าไปครับสภาพเป็นห้องมืดๆเปียกชื้นพร้อมกับรอยแตกที่พื้นและมันกำลังเคลื่อนไหวครับมันมีบางอย่างอยู่ใต้นั้นแน่นอนครับสีหน้าของสองนักปฏิวัติเนี่ยดูแตกตื่นอย่างเห็นได้ชัดและก็ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรครับมันต้องเป็นเรื่องใหญ่อย่างแน่นอนผมคิดว่าคนที่เคยเล่นเกมมาก่อนก็คงจะเดาไม่ยากว่ามันคืออะไรต้องบอกว่าในที่สุดมันก็จะโผล่มาสักทีครับแต่ที่น่าสนใจก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยบางการกระทำของมันในเกมนะครับมันดูตลกยังไงชอบกลไม่รู้มาดูเวอร์ชั่นซีรีส์ว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าครับแล้วก็ตอนที่4นี้เนี่ยก็ปิดท้ายด้วยการพลาดท่าของโจครับที่หลับสนิทจนโดนย่องเข้ามาประชิดตัวหลายๆคนก็น่าจะสงสัยกันว่าไหนบอกว่าเก่งนักเก่งหนาทำไมพลาดง่ายจังตัวซีรีส์ก็มีบอกใบ้ไว้ให้ชัดเจนเหมือนกันนะครับในส่วนนี้แต่ว่าเราเนี่ยขอ remind ทุกคนอีกทีเผื่อใครพลาดไปก็แล้วกันครับเหตุผลแรกก็น่าจะการที่โจเนี่ยอยู่ในสภาพที่เหน็ดเหนื่อยมากเกินไปครับอดนอนมาจากคืนก่อนที่ตั้งแคมป์กลางป่าพี่หนวดของเราเนี่ยกระวนกระวายนอนไม่หลับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหรืออาจจะระแวงจากการนอนกลางแจ้งก็ได้ครับหลังจากนั้นก็มาเจอกับความวุ่นวายครับและก่อนที่จะมาถึงห้องนี้เนี่ยพี่แกก็เดินขึ้นบันไดมาตั้ง30ชั้นนะครับอย่าว่าแต่คนอายุ56ครับผมที่ออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ย10ชั้นก็พอแล้วนะครับการมาเจอห้องที่ปิดตายแบบนี้แล้วก็มีกำบังล้อมรอบก็อาจจะทำให้โจนั้นคลายการ์ดลงครับประกอบกับความโชคร้ายนิดๆด้วยที่ท่านอนของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปจากตอนเริ่มครับสังเกตนะครับโจจะนอนเอาหูข้างขวาลงตลอดเงยหูข้างซ้ายที่ยังใช้การได้ดีคอยฟังเผื่อว่ามีอะไรผิดสังเกตครับแต่ตอนที่เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงเรียกของเอลลี่ท่านอนของเขากลับกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลประกอบกันจะเห็นได้ว่ามืออาชีพก็พลาดได้เช่นเดียวกันครับถ้าอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมยังไม่รวมกับความสามารถของผู้บุกรุกปืนในมือ2กระบอกถูกถือด้วยคน2คนครับคนหนึ่งเป็นวัยรุ่นอีกคนดูเป็นแค่เด็กชายหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงจนพอจะเดาได้ว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนแม้ว่าจะยังดูเด็กนะครับแต่ในโลกของ The Last of Us นั้นอายุไม่สำคัญอย่างแน่นอนขนาดเด็กที่โตใน QC มาตลอดอย่างเอลลี่ยังกลายเป็นเด็กทัฟๆได้เลยนะครับจากเบาะแสต่างๆที่ให้มาในตอนนี้ครับเพื่อนๆน่าจะเดาได้แล้วแหละครับว่าผู้บุกรุก2คนนี้นั้นพวกเขาเป็นใคร แต่มีเจตนาแบบไหน อันนี้ต้องรอดูในตอนหน้าครับ แต่ว่าตอนนี้โจและเอลลี่เนี่ยอยู่ในสภาพที่เป็นรองแล้วครับ ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อ อย่างดีที่เราไม่ต้องรอนานนะครับ เพราะว่าใน episode ที่ 5 นั้นจะมาในวันเสาร์ที่กำลังจะถึงนี้ เลื่อนมา 2 วันจากปกติครับที่จะมาทุกวันจันทร์ อย่าเพิ่งลงแดงกันไปก่อนก็แล้วกันครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมีมูฟวี่ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ